สวัสดีค่ะ หลังจากที่ป้าปุ้มห่างหายไปหลายวันแล้วนะคะ ถึงเดือนแล้วหรือยังเอ่ย วันนี้ป้าปุ้มจะมารีวิวสิ่งนี้นะคะป้าปุ้มสั่งมา จากเว็บ Lazada นะคะ ในราคา พันสามร้อยกว่าบาท รวมส่งแล้วนะ กล่องใหญ่มากเลยค่ะ โอ้แพ็คมาดีมากเลยค่ะ ห่อให้สองชั้นเนี่ย นี่ชั้นนอกนะ นี่ชั้นใน มีอีกหนึ่งกล่อง โอ้เจ้านี้เขาแพ็คมาดี แถมอะแดปเตอร์ให้ฟรีหนึ่งอันด้วยนะคะนี่ปลั๊กสามตา เห็นไหมเอ่ย ปลั๊กสามตา อึ๊บโอ้โหเดี๋ยว เอาออกจากกล่องก่อน กล่องซ้อนกล่อง โอ้แพ็คสินค้าดีมากอ่ะ แนะนำเลยร้านนี้ถ้าใครจะซื้อนะ ป้าปุ้มแนะนำ แทนแทนต้อง ต้องเปิดอีกหนึ่ง step แพ็คดี เห็นไหมคะเขาเขียนชื่อ แบ แบที่แปลว่าหมีนะ มีใครรู้ไหมเนี่ยเห็นข้างนอก ถ้าคนที่ ที่ทำนี่จะรู้นะเห็นกล่องก็น่าจะรู้เลยว่าเขาคืออะไร เพราะทุกคนต้องใช้ สิ่งนี้ ถ้า ทำแบบ ไม่เยอะนะแนะนำให้ใช้สิ่งนี้ป้าปุ้ม ยังไม่เคยลองนะแต่เห็นรีวิวดีก็เลย สั่งมาลองดูก่อน ใช้ดีไม่ดีเดี๋ยวต้องขอ ไปลองก่อนนะคะ นี่ นั่นก็คือ อ่า ต้องเอียงนะคะ ปึ๊บโอ้โห ใส่โฟมกันกระแทกมาด้วย อึ๊บอ่ะเอาลงไป นี่เลย เขาเรียกหม้อหมีนะคะ หม้อหมี เห็นไหมคะ อ๋อทับไว้อยู่เนาะนึกว่า ติดเทปกาว ติดขา เป็นหม้อที่ใช้สำหรับ นวดแป้งนะคะ ช่วงนี้ป้าปุ้มกำลังหัดทำขนมปังเนาะ ขนมปังแซนด์วิชขนมปังปอนอะไรอย่างเงี้ย หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกโชกุปังหรือเปล่านะป้าปุ้มไปส่องใน YouTube มา เห็นเห็นบางเว็บเขาก็เรียกโชกุปังนะ เพราะว่าป้าปุ้มเพิ่งซื้อเอ่อเตาอบไฟฟ้า มาใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวให้ดูเนาะ เป็นเตาอบออโต้ขนาด หกสิบ ลิตรนะคะ ของออโต้ มี พัดลมด้วยนะ พัดลม พัดลมเป่าลมร้อนในตัวด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่สำหรับ นวดแป้งอยู่ด้านในหม้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ แต่อันนี้ป้าปุ้มศึกษามาแล้ว ไม่เป็นไรภาษาจีนป้าปุ้มก็ ไม่ซีเรียส เนี่ยเขาจะเป็นปลั๊กอย่างนี้มานะคะ เห็นไหม เขาเลยต้องให้หัวตัวนี้มานะคะ เพื่อมาแปลง ใช้กับปลั๊กไฟบ้านเราได้นะ นี่เสียบไปอย่างนี้ ก็จะมีปุ่ม อันนี้ปุ่ม cancel มั้ง นี่ปุ่ม start start การทำงาน อันนี้คือตั้งเวลา ตั้งเวลากี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ เป็นนาทีเป็นชั่วโมง แล้วก็อันนี้คือพอตั้งเสร็จปุ๊บก็กดปุ่ม สำหรับนวดนะคะ แล้วก็ อันนี้ตั้งเวลาสำหรับการพักแป้งนะ สมมติเรานวดแป้งไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีเอ่อมีปุ่มให้สำหรับพักแป้ง เราก็ เรานวดแป้งในนี้ใช่ไหมคะ เราก็พักแป้งในนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นฝา เปิดปิดป้าปุ้มเห็นเขาหมุนหมุนหนึ่ง หนึ่ง step นะคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ถึงจะดึงออก อ่า เห็นไหม มันจะเป็นล็อกข้างในนี้เนอะ มันต้อง ต้องวางแล้วก็หมุน วางแล้วก็หมุน ถึงจะเข้าล็อกเนอะ ฝาตรงนี้ก็เปิดได้นะคะ เนี่ย อ่ะ หมุนแรงมาหน่อย เนี่ย เวลาเราปิดฝาไปแล้วเราจะเทส่วนผสมตรงช่องนี้ก็ได้ แล้วก็ ป้าปุ้มวางก่อน เขาให้อะไรมา อ๋อ อุปกรณ์ตวงนะคะ เป็นถ้วยตวงแป้งกับ ตวงพวกเอ่อ ผงฟูยีสต์อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ช้อนตวงกับถ้วยตวงเขาให้มาด้วย สองร้อยกรัมนะคะ เนี่ยดีมากเลย เป็นเหล็กสแตนเลสนะคะ หม้อ รู้สึกจะหมุนอีกเหมือนกันเวลาถอด ใช่ไหมอ่ะไม่ต้องหมุน ยกเลย จะมีนี่ เกลียวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือใส่ใบพัดเนาะ นี่ ใส่ใบพัดเข้าไปในนี้ วางให้ถูก อ่า เห็นไหมสแตนเลสสามศูนย์สี่นะ อุ้ยหนาแข็งแรงดีแหละ แข็งแรงดี ขนาดบรรจุนี่ประมาณรู้สึกจะห้าลิตรนะคะ จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้รู้สึกจะเจ็ดลิตร ใบน่าจะสองพันกว่าบาทหรือไงนี่แหละ จริงๆเนี่ยราคาเนี่ยเขาแต่ละร้านตั้งไม่เท่ากันนะคะ บาง อย่างรุ่นนี้ห้าลิตรเนี่ย บางร้านป้าปุ้มไปดูก็ สองพันกว่าก็มีนะคะ อันนี้หาหาดูที่แบบถูกที่สุดแล้วนะ แล้วก็ ใช้คูปองส่วนลดของ Lazada ด้วยนะคะ กดไปกดมาก็ได้ส่วนลดไปรู้สึกจะประมาณร้อยหนึ่ง รวมค่าส่งก็จะอยู่ที่พันสามร้อยนิดๆเองอะ ถือว่าราคา ถูกมากนะคะ ไม่ ไม่แพงมาก ทีนี้มันจะ ใช้ดีไหมต้องรออีกที เดี๋ยวป้าปุ้มต้องไปล้างหม้อแล้วก็ เตรียมส่วนผสมมาใส่ไว้ในนี้นะคะ เห็นจาก YouTube เขาใช้ง่ายงานง่ายมากๆเลยแค่ ใส่ของแห้งลงไปก่อนนะคะ ที่เราตวงมาแล้วทุกอย่างแล้วก็ตามด้วยของเหลวนะคะ แล้วก็กดปุ่มให้เขานวดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็พักแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เราก็มานวดด้วยมือนิดนึง แล้วเราก็ ใส่พิมพ์พิมพ์ขนมปังนะคะ แล้วก็เข้าเตาอบ ถ้าใช้ดีเนี่ยถือว่า จะทุ่นแรงการนวดนวดแป้งไปได้เยอะมากเลย เพราะว่าป้าปุ้ม นวดมือไม่ไหวนะคะ ปกติป้าปุ้มใช้ไอ้เครื่องตัวเล็กๆสำหรับ มันเหมาะสำหรับทำเค้กมากกว่า มันจะเป็นเอ่อ จะมีเอ่อไม้ตี ไม้ตีตีแป้งตีครีมอะไรนะ แต่มันจะเป็นเครื่องเล็กนะคะ แล้วก็ ทำออกมาแล้วป้าปุ้มลองทำขนมปังไปสามครั้งแล้วนะคะ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ว่ายังไม่เป็นที่พึงพอใจนะคะ เพราะว่าป้าปุ้มเห็นเขาใช้ตัวนี้นวดเนี่ย เขานวดจนจนแป้งเขาเหนียวเลยนะคะ เหนียวจนแบบขึ้นเป็นฟิตแผ่นแผ่นฟิล์มเขาดึงเหมือน ถ้าใครเคยเห็นร้านขายโรตีอะเนาะเวลาเขาตีแป้งอะค่ะ จะเห็นเขาเป็นยางยืดอย่างเงี้ยเหมือนหนังสติ๊กเลยนะ เออป้าปุ้มทำไม่ทำออกมาไม่ได้แบบนั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้ดีกว่านะคะ เพื่อทุ่นแรงทุ่นเวลานะคะ โอเคค่ะป้าปุ้มก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยว มาสาธิตการนวดแป้งให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ